แซนวิศาพัชโพสต์กล่าวไว้แบบนี้ หลังมีข่าวฟ้องจินสามีหนิง จากกรณีที่แซนวิศาพัชได้มีการฟ้องสองคนดังหลังวิจารณ์แรงที่ก่อนหน้านี้ ทางด้านจินจรินสามีของหนิงปณิตา เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของหนิงระบุ เฮียตัวจริงมันนั่งรถตู้สบายใจจัง ส่วนเฮียตัวปลอม ก็ไปเดินเล่นแถวบึงแถวสวนสาธารณะแทน หรืออาจเป็นที่มาของตัวเงินตัวทองสองคนพอดีเอาไปคนละชื่อ ซึ่งต่อมาทราบว่าจินสามีของหนิง ได้ถูกฟ้องไปด้วยจนกระทั่งล่าสุดทางด้านแซนได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยการโพสต์ภาพข่าวที่นำเสนอ ว่าตนจะฟ้องจินพร้อมแคปชั่น แซนอโหสิกรรมให้ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย ใช้คำพูดแบบนี้แรงเกินไป แซนเคยทำอะไรให้หรอคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นคุณทราบข้อเท็จจริงหรือเปล่า ถึงกล้าต่อว่ากันขนาดนี้ สิ่งที่คุณและภรรยาคุณได้กระทำต่อแซน โดยการโพสต์รูปเพื่อให้คนอื่นมาต่อว่า ด้วยคำพูดที่รุนแรงแซนว่าไม่ใช่สิ่งที่ควรกระทำต่อเพื่อนมนุษย์นะคะ แฮชแท็ก ทุกคนจะต้องได้รับความยุติธรรม